สอน calibrate ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกรอบหนึ่งครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา calibrate อีกรอบหนึ่ง ก็ เข้ามาที่ตรงนี้ครับ
เออครับครับ
แล้วก็ กด calibration ได้เลยครับ อันนี้เขาจะ
อ่ะเดี๋ยวโทรหาแก
calibrate ตัวแกนความสูงก่อนครับ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ทำไล่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จนครบ
ก็คือต้องทำทุกแกนเลย
ลูกพี่เขาจะให้มึงเริ่มดอพิมพ์เลย
ใช่ครับ ก็
มันมีปะ
เขาจะ calibrate ความสูงเริ่มต้นก่อน
มึงทำแคปไว้ยัง
หมายถึงว่าตัวฐานนะครับ
แคปสามชิ้นอ่ะตัวใหญ่
ถึงหัวพิมพ์อะ
upper
ระดับแรกแล้วก็
ไม่รู้อะต้องไปดูของดีไซน์
process ต่อมาเนี่ย เขาจะ
เสร็จแล้วไงวะ
กด
เช็ค
บนเพจครับ ยี่สิบห้า จุด เขาจะใช้เป็น ตัว วัดแรงกดครับ มันมีอยู่ สี่ มุม แล้วก็เขาก็จะจำค่าว่าตรงไหนกดมากกดน้อย เพื่อทำเป็น
โทรหาพี่เจริญชัย
เอ่อเป็นภาพสามมิติของเขาว่าตรงไหนที่เขาเคลื่อนที่ไปแล้วเขาต้องยกหัวขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับพี่พี่ติดอะไรอยู่ไหม ห้องสองทับสองครับพี่ครับครับ
ส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็น ของสองหัวครับ มา calibrate ว่าให้มัน เอ่อขีดเขาจะขีดเส้นออกมาตรงกลางครับ แล้วเราก็ดูว่าเส้นมันทับกันไหม ถ้าเส้นมันทับกันแสดงว่าสองหัวเนี่ยตรงกันแล้ว ครับ ส่วนอันที่สี่เนี่ยจะเป็นแบบ Advanced Mode ครับ ปรับ adjust นิดหน่อย
เดี๋ยวลองดูนะ
พวกนี้
ที่
สุดท้ายเป็นการสั่นครับ
ที่ลูกพี่เขาจะ
ก็คือว่าเขาจะ
ให้ขึ้นจอพิมพ์
เอ่อลองหมุนมอเตอร์ด้วยความด้วยรอบสูงมาก
จอพิมพ์ upper
แล้วก็เพื่อจำลองการสั่น
เออเขาบอกให้ลองดู
แล้วเขาก็จะจำค่าว่าเวลามันสั่นขนาดเนี้ย
เขาบอกจะได้ลองให้พี่เจริญชัยเขาแล้ว
มัน ต้องพิมพ์ด้วยระดับเท่าไหร่ครับ
ว่าไม่ช้าแล้วลูกพี่ แต่นี่มันต้องปริ้นสามสี่ชิ้นเนี่ย เอา upper เอา เอา upper เลย
เดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำก่อน
จะบอกว่าอยากได้ตัวใหญ่ไม่เอา